อ่าก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ กับวันนี้เราจะมาทำเว็บไซต์หรือบล็อกส่วนตัวของเรานะครับวันนี้เราจะมาทำประวัติส่วนตัวกันนะครับ ให้นักเรียนเตรียมข้อมูลนะครับ ให้ครบก่อนนะครับนั่นก็คือข้อมูลชื่อนามสกุลชื่อเล่น นะครับ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เพศนะครับอ่าแล้วก็ประวัติส่วนตัวต่างๆ ที่นักเรียนจำเป็นจะต้องบอกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพอเรามีข้อมูลแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับ คลิกที่ Google Chrome นะครับ ขึ้นมันจะขึ้น New Tab แบบนี้ใช่ไหมครับอ่าแล้วให้นักเรียนสังเกตด้านขวานะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเยอะๆแบบนี้ Google App นะคลิกเข้าไป อ่าเราจะทำ Google Site กันนะครับ อันนี้มันไม่มี Google Site ให้นักเรียนเลื่อนลงมาสุดกด More from Google นะครับ อ่าผลิตภัณฑ์ของ Google เนี่ยก็จะมีหลายแอปต่างๆ ให้เราเลือกใช้งานเลย เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ หา Google Site นะครับ หาคำว่า Google Site อ่า สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะครับ ที่บอกคราวที่แล้วคือสมัครอีเมล ถ้านักเรียนสมัครอีเมลเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราคลิกไปเลย นะครับ คลิกที่ Google Site อ่าเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดคำว่าว่างนะครับ กดไปที่คำว่าว่าง อ่าเรียบร้อยนะครับ เราจะได้บล็อกเปล่าๆ ไม่ใช่เป็น template แบบคราวที่แล้วคราวที่แล้วคุณครูเลือกแค่ template นะครับคราวที่แล้วเราสอนเกี่ยวกับแถบเครื่องมือต่างๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้แถบเครื่องมือต่างๆ ให้เป็นประโยชน์กันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทำตามพร้อมๆกันเลยนะ อ่าอันดับแรกเดี๋ยวเราจะใส่ชื่อของหน้านี้ก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไร นะครับ ให้นักเรียนเขียนมาเลยว่าประวัติส่วนตัว นะครับ เขียนไป หรือจะเขียนภาษาอังกฤษได้ profile นะครับ profile เสร็จแล้ว เราอยากให้ตัวอักษรมันเล็กใช่ไหม ก็ปรับให้มันเล็กได้นะครับ คุณทำก่อน ย่อ เคลื่อนย้ายก็ได้นะ โอเค เสร็จแล้วครูอยากใส่รูปนะครับกดที่รูปภาพแล้วถ้าเรามีรูปภาพอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะให้เรากดคำว่าอัปโหลด ครูจะใส่รูปด้านข้างนี้ครับเป็นรูปคุณครูเองนะครับ รอสักครู่นึง คุณครูเอารูปมาเรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นรูปของครูเอง อ่ะรูปนี้นะครับ ไปใส่ข้างๆเลย ปรับขนาดได้นะครับ เราไม่ต้องการให้มันใหญ่เกินไป นี่ก็เล็กเกินนะครับเอา เอาใหม่เอาใหม่ เออ โอเค ปรับขนาดครับ ไม่ใหญ่เกิน โอเค อ่าอันนี้เป็นตรงหน้าปกของคุณครูครับก็คือประวัติส่วนตัว เดี๋ยวเราจะมาเขียนต่อนะครับว่าประวัติส่วนตัวต่อไปจะต้องเขียนชื่อใช่ไหม อ่าก็เขียนเพิ่มส่วนท้ายกดคำว่าเพิ่มส่วนท้ายไป อาจจะได้บล็อกเพิ่มมาอีกคันหนึ่งเราสามารถเลือก layout เราไม่ต้องการ layout แบบนี้ เราอยากได้ layout แบบ ให้มันมีศิลปะใช่ไหมครับ อ่าเอาอันนี้ มาใส่แทน อาจจะได้ layout สวยๆชื่อใส่ชื่อไป ครูชัดกาญจนพันธ์ ชื่อเล่นอะไร ชื่อเล่นชัดอายุ การศึกษาเท่าไหร่ ประวัติการศึกษานะครับเขียนไป นักเรียนก็ตั้งแต่อะไรอ่ะ ประถมใช่ไหม โรงเรียนอะไรก็เขียนไปโรงเรียนจันทศิริใช่ไหม อ่าของครูโรงเรียนอื่นนะครับไม่ใช่โรงเรียน อ่า ต่อไปก็เป็นมัธยม นักเรียนทำตามคุณครูได้เลยนะครับ นักเรียนในประวัติการศึกษาเนี่ยนักเรียนอาจจะเขียนแค่ระดับประถมก็ได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องทำตามครูนักเรียนยังไม่ ยังไม่ได้จบแบบครูใช่ไหมนะก็เขียนแค่ระดับประถมอยู่ห้องอะไรนะครับ ห้องประถมป หนึ่งอยู่ห้องอะไรป สองอยู่ห้องครูอะไรทับอะไร นะครับ ของครูก็จะมี สถานที่ทำงาน โรงเรียนจันทศิริ วิทยา อ่ะ เสร็จแล้วอันนี้คือเสร็จแล้ว อยากเขียนต่อก็ได้นะครับ อะไรต่อครับ ที่ อยู่ ซอยอะไรก็ว่าไป ไม่ลืม ลืมแขวงหนองแขม โอเค อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆของครูครับอันนี้ครูเลือก layout แบบให้มันมีรูปภาพด้านซ้ายก็เอา ภาพประกอบมาได้กดที่รูปบวกเราจะหารูปภาพ จากใน Google ก็ได้นะครับกดที่เลือกรูปภาพ อันนี้หาจากไดหา Google เราอยากเขียนอะไรค้นหาได้เลย นะครับ ค้นหารูปภาพ อยากได้รูปไอรอนแมนก็เขียนไป เพราะครูชอบไอรอนแมน อ่า อยากได้รูปการ์ตูนอย่างอื่นใช่ไหม โปเกมอนนะมีนะครับ นี่ดีกว่า นี่ ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับ ไม่บังคับไม่บังคับแล้วแต่เลย ครูชอบโปเกมอนมาก ปิด ใหญ่เกิน โอเค นะครับ เขียนอะไรต่อครับต่อไปเราจะตกแต่งส่วนหัว ออกแบบแบนเนอร์ขนาดใหญ่นะ นี่ขนาดนี้ดิ ชื่อเรื่องเท่านั้น อันนี้ดีกว่า แบนเนอร์นะ ตกแต่งอันนี้ก็ได้นะครับ ยังไม่ได้สีขาวยังได้สีอื่น นี่ก็เลือกสี เลือกธีมนะครับ ธีมแบบไหนดีสี โอเค อ่าอันนี้ก็แค่ประมาณ ประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับอันนี้จะเป็นของหน้าแรกนะครับหน้าแรกที่เราเปิดมาปุ๊บเนี่ยจะเป็น ชื่อใช่ไหมชื่อที่อยู่ต่างๆเดี๋ยวเราจะมาทำหน้าต่อไปนะครับให้นักเรียนคลิกไปที่หน้าเว็บนะครับแล้วกดคำว่ากดบวก เพิ่มหน้าใหม่ ชื่อต่อไปก็จะเป็นอ่า เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เราชอบ นะครับ แล้วกดเสร็จสิ้น หน้านี้นักเรียนคุณครูจะให้นักเรียน เขียนสิ่งที่เราชอบนะครับว่า นักเรียนชอบอะไร จากแรกเลย โปเกมอนเพราะอะไร อันนี้เป็นของหัวเรื่องครับหัวเรื่องจะต้องเน้นให้มันตัวใหญ่ อันนี้ก็เขียนให้พ้นไว้ ใส่รูปไปนะครับ ใส่รูปที่เราต้องการเลือกรูปภาพ ก็ได้ แทรกข้อความมานะครับ เขียนต่อเลยนะครับ โปเกมอนที่ชอบ คืออันนี้นักเรียนก็จะเขียนอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่สมมตินักเรียนชอบอาหาร นะครับนักเรียนก็เขียนอาหารใช่ไหมและเขียนเหตุผลเพราะอะไรถึงชอบอาหาร อ่าเพราะมันอร่อยมันเป็นสิ่งที่ ทุกคนจะต้องกินใช่ไหมแล้วก็อาหารที่ชอบคืออะไรอย่างอันนี้โปเกมอนที่ครูชอบที่สุดเลยก็คือ อ่าปิกาจูนะครับ อ่าอันนี้ตัวอักษรมันเล็กใช่ไหมเราอยากให้มัน เป็นแบบหัวข้อย่อยให้มันตัวใหญ่หน่อย ก็ปรับขนาดได้ เลือกฟอนต์ได้ ทำตัวหนาได้ได้หมดเลย อยู่ที่เราตกแต่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าสิ่งที่เราชอบเราจะเอาอีกหน้าหนึ่ง นะครับเพิ่มไปนะครับกดที่หน้าแรกก็เพิ่ม อันนี้จะเป็นอะไรอีก ข้อดีของเรานะครับข้อดีข้อเสีย อ่าข้อดีข้อเสีย ข้อดีข้อเสียนะครับ อ่าแล้วก็ใส่เลือก layout เลยเอาแบบไหน อ่าเอานี้ดีกว่าครับข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบเลยสองอัน เขียนไป อันนี้ก็เป็นข้อดี ข้อดีของตัวเราคืออะไรก็เขียนไป ข้อเสียก็เขียนไป อ่าเสร็จแล้ว ข้อดีข้อเสียนะครับ อ่าแล้วก็ใส่รูปไป ตามใจเรา อืมวันนี้ไม่มีนะครับ <laughs> เอารูปยิ้มแล้วกัน อีโมจิไม่พอใจ โอเควันนี้นะครับวันนี้เราทำแค่สามหน้านะฮะนักเรียน สามหน้านะนี้นักเรียนลองทำตามดูนะครับสิ่งที่ชอบ ข้อดีข้อเสียแล้วก็หน้าแรกนะครับ มันจะแสดงแถบสามอย่างด้านบนเห็นไหมหน้าแรกก็คือประวัติส่วนตัวของเรา นะครับเดี๋ยวเรามาดู พรีวิวนะครับพรีวิว ก็กดคำว่าแสดงตัวอย่าง อ่ะมันจะมีแสดงตัวอย่างทั้งหมดสามแบบนะครับอันนี้เป็นแบบคอมพิวเตอร์ถ้าเราเปิดคอมพิวเตอร์ นะครับก็จะขึ้นอย่างนี้หน้าแรกนะครับส่วนแท็บนี่สิ่งที่เราชอบจะอยู่ด้านขวาบน นะครับ อันนี้ก็คือปิกาจูใช่ไหม ต่อไปข้อดีข้อเสีย นี่ข้อดีข้อเสียของครู ไปหน้าแรกอันนี้ดูรูปแบบของคอมพิวเตอร์ มาดูแท็บเล็ตกันแท็บเล็ตก็คล้ายๆกันเลย โทรศัพท์มือถือนะครับ จะดูแบบแนวตั้งใช่ไหม ก็มีแท็บเหมือนกัน สิ่งที่เราชอบกับ ข้อดีข้อเสีย นะ ง่ายไหมง่ายไหม อ่าเสร็จแล้วเราดูพรีวิวเสร็จแล้วเราจะเผยแพร่หน้าเว็บนี้ให้ผู้อื่น ได้มาดูประวัติส่วนตัวของเราวิธีการทำนะครับก็คือ กดไปที่คำว่าเผยแพร่นะครับ เผยแพร่เสร็จแล้ว ให้เรากดคำว่า อันนี้คือจะอยากให้เผยแพร่ไปยังเว็บอะไรนะครับ ตอนนี้ครับแล้วก็กด ค้นหาสาธารณะแล้วเราก็จะกดเผยแพร่ทันที แต่ถ้าเราจะเผยแพร่เว็บนี้เราจะต้องมีบล็อกของเราก่อนนะครับอันนี้เป็นแค่เว็บเฉยๆนะ ต้องสร้างบล็อกเดี๋ยวคราวหน้าจะเราจะมาสมัครบล็อกเว็บไซต์นะครับเพื่อที่จะให้ เว็บหรือหน้าเพจเนี่ยไปอยู่ที่บล็อกของเราแล้วคนอื่นก็จะสามารถมาดูบล็อกของเรานะครับ สำหรับวันนี้ถ้านักเรียนก็ถ้ามีคำถามอะไรหรือ สงสัยอะไรหรือทำไม่ทันนะนักเรียนก็สามารถ กอกลับ ดูย้อนหลัง ไปของคลิปนี้ได้นะครับแต่ถ้าใครทำไม่ได้เนี่ยแสดงว่านักเรียนเนี่ย นักเรียนอย่างแรกเลยคือต้องไปสมัครอีเมลก่อนนะอันนี้สำคัญที่สุดไม่งั้นนักเรียนจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้ นะมันต้องจำมันจำเป็นจะต้องใช้อีเมลนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาดู อ่าการเรียนการสอนวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ